Fixservice สวัสดีครับผมวันนี้ก็มีเครื่องนะครับเป็นHuaweiนะครับผม อาการมาก็จอแตกมาด้วยนะครับ แล้วลูกค้าก็จำรหัสไม่ได้นะครับ พอรีแล้วก็ติด Huawei ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลดกันนะครับผมขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องทำการปิดเครื่องให้สนิทครับผม นี่ครับ เมื่อปิดเครื่องให้สนิทแล้วนะครับ ผมเราก็เตรียมสายนะครับ ใช้สำหรับเชื่อมต่อครับกับคอมพิวเตอร์นะครับ ผมแล้วก็เปิดโปรแกรมครับ เราจะทำการเช็คโมเดลหรือรุ่นเขาก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการปลดนะครับ กดปุ่มลดเสียงและเสียบสายนะครับผม อ่ารอสักครู่ครับ เครื่องจะติดมาอยู่ในโหมด Fast Boot นะครับ เราก็ต้องกดนะครับ Fast Boot นะครับผมก็ Fast Boot แล้วก็ Vivo Quick Info นะครับ เพื่อดูนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือเป็นHuaweiครับ Nova เจ็ด ไอ นะครับ เป็นโมเดลรุ่นก็คือ เจ เอ็น วาย แอล เอ็กซ์ สอง นะครับผม เราก็รู้แล้วนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับ ต่อไปก็จะทำการปลดกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รุ่นนี้จำเป็นต้องจิ้ม test point ครับ ซึ่งเราก็ต้องจิ้ม test point นะครับ เสียบสายครับ ให้เครื่องอยู่ในโหมด คอม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ Reset Huawei ไอ ดี ครับ อันนี้เป็นอ่า เขาจะถามเวอร์ชันครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันสิบใช่ไหมที่เราดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดเลย ปึ๊บ รอโปรแกรมวิ่งจนเสร็จนะครับ หลังจากโปรแกรมวิ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอดสายออกนะครับนะครับ เครื่องก็เข้าหน้า Activate ครับ เราก็ Activate ตามปกติเลยครับผม Activate เครื่องเสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็จะเข้าหน้าพร้อมใช้งานนะครับ ผมก็เป็นหน้าหลักนั่นเองนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องทำการปิดฝาหลังครับ ตรวจเช็คเครื่องนะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ มีมือถือลอง ทักมาสอบถามได้ครับ ถ้าต้องการปลดล็อกนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ กับ Fixservice สวัสดีครับ